คอนะเพื่อเกิดประโยชน์เนาะเอาของดีๆเข้าไปแฝงคอนะเอาว่าตามนะหลวงพ่อแดง ขอชม พุทธคุณ ขอชม บารมี ขอชม พลังหลวงพ่อแดงเอามือซ้ายถือไว้ จำนะ ยืนตรงเอาไปเท้าชิดกัน นิ้วเท้าชิดเลยนะ ตอนนี้หลวงพ่อจะจับโยมกดนะ ถ้าโยมมีหลวงพ่อแดงหลวงพ่อกดไม่ลงแข็งเป็นหินเลยนะ ส่วนโยมติดตัวไว้โยมจะขอโชคขอลาภขอเงินของานไปไหนแค่ก็ไปหรือทำอะไรอย่าให้ติดขัดขอเองนะตอนนี้ขอชมพลังพ่อแดงนะเอามือมา ยืนตรงนะอากำแน่นจับไว้หลวงพ่อแดงแข็งเป็นหินเอา เอาออกสิ ถ้าเราไม่มีนะเอาออกพอกดใหม่นะกำแน่นเก่งไว้เต็มที่เลยกำไว้เก่งไว้ ตอนนี้ไม่มีนะหลวงพ่อแดงกดนะหลวงพ่อแดงกดเบาเอา เอาใหม่เอาหลวงพ่อเขียนมือหนูเดี๋ยวมันมีไข่ใหม่พนมมือไว้ หลวงพ่อแดงขอชมพุทธคุณ ขอชมบารมี ขอชมพลัง หลวงพ่อแดงเอามือซ้ายถือไว้ ไปทับที่กันนะเอาแข็งเป็นหินนะเอาแข็งเป็นหินเอากำไว้นะเอาแข็งเป็นหินเอา หลวงพ่อกดแรงนะเนี่ยเอาออกดิ ถ้าเราไม่มีนะหลวงพ่อกดใหม่เก่งไว้นะพ่อแดงกดเบาๆ ของนะ ให้รู้ว่าของเนี้ยเป็นของมีพุทธคุณนะจะได้คุ้มครองเราเนาะจะทำอะไรจะไม่ติดขัดนะ หลวงพ่อให้หลวงพ่อให้ นี่เขียนนี้เนาะ เราสามารถไปไหนมา